เอาละก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Legend RPG 2 เช่นเดิม ก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำให้ damage ดาบของเรานะครับ เยอะขึ้น ก็จะมี 3 วิธีด้วยกันนะครับ ที่จะสอนเพิ่ม damage ดาบในวันนี้ โอเค งั้นก็ไปดูกันเลย วิธีแรกของเราก็จะเป็นการอัพดาบนะครับ อันดับแรกก็เดินตามผมไปที่ตรงอัพดาบเลย ตรงอัพดาบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเดินเข้าไปเลย เราเดินเข้ามาแล้วมันก็จะให้เราอัพดาบนะครับ ก็ต้องใช้โกในการอัพนะ ถ้าเราอยากจะอัพให้ได้เยอะๆนะครับ แนะนำต้อง rebirth เยอะๆ เพราะว่ามันช่วยในการตีดาบมาก ตอนนี้ผมก็ rebirth 400 กว่านะครับ ผมก็ตีดาบครั้งหนึ่งก็จะได้ damage มา 400 แล้ว โอเคครับ ถ้าเราตีอาวุธจนตันนะครับ ก็ให้เรา rebirth นะครับ อาวุธก็จะกลับมาเป็นเลเวล 1 ใหม่นะครับ ให้เราตีเพิ่ม damage ได้เรื่อยๆนะ ก็ตอนนี้ผม rebirth แล้วนะ ผมก็จะมาดูว่ามันจะกลับเป็นเลเวล 1 ใหม่ไหม โอเคครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันกลับมาเป็นเลเวล 1 ใหม่นะครับ เราก็สามารถตีดาบได้เรื่อยๆเลย ต่อกันด้วยวิธีที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นการอัพ stack ของเรานะครับ อย่างแรกให้เรากดไปที่รูปดาวที่เขียนว่า stack เลย พอเรากดปุ๊บ มันก็จะขึ้น stack ต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ ให้เราสังเกตไปที่ damage นะครับ ก็จะเห็นว่ามันคูณ damage นะครับ เราจะให้มันคูณ damage ได้ เราก็ต้องไปฆ่ามอนใน map ต่างๆเลยนะครับ มอนไหนก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นคิวให้เรามาอัพ stack ที่เราจะเอานะครับ ก็วิธีที่2เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ขยันฆ่ามอนมาก ก็ใครที่ฆ่ามอนมาเยอะๆนะครับ ก็อย่าลืมมาอัพกันด้วยนะ ต่อกันด้วยวิธีที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นการ Evo ดาบ ก็ผมมีคลิปสอนเกี่ยวกับการ Evo อยู่นะครับ ก็สามารถกดมุมบนที่เป็นรูปตัว i ได้เลยนะครับ ก็ Evo ดาบก็จะคูณ damage ของดาบนะครับ ตามดาวของดาบเลย 2 ดาวก็คูณ 2 3 ดาวก็คูณ 3 นะครับ นี่นะครับก็จะเห็นดาบที่ผม Evo ไว้ ก็จะเป็น 3 ดาวนะครับ damage 1 ล้านคูณ 3 เข้าไปก็จะเป็น damage 3 ล้านทันทีนะครับ ก็สามารถ Evo ของได้สูงสุด 5 ดาวนะครับ โอเคครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หากชอบช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าๆวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บาย